สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี หกแปด นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับเนาะ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ของงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หกแปด นะครับ เที่ยวนี้ก็ออกตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะ ตรงกับวันจันทร์ <coughs> ขอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะวันพุธ นี่แหละก็ต่อที่ฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนาให้ที่ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเนาะ ถ้าวันนี้ลงช่องชุมชนถ้าไม่กดติดตามไว้ จะไม่เห็นนะครับเนาะ สำหรับคนที่สนใจแนวทางนะครับเนาะ จะไม่เห็น แต่ถ้าอัดคลิปจะเห็นครับเนาะเข้าไปกดดูในช่องก็จะเห็น ไม่กดติดตามไม่เห็นแน่นอนนะครับเนาะ ช่วงนี้เช้าๆก็เอารัฐบาลไทยไปก่อน คลิปนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเป็นแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ แนวทางดีๆแม่นๆนะครับเนาะ ของพี่ชายใจดี <coughs> งวดที่แล้วก็ <coughs> งวดที่แล้วก็แสนแตกนะครับเนาะแสนแตก ไปพูดคุยกับพี่ชายใจดีแล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้วแกได้สามตัวด้วยนะครับเนาะงวดที่แล้ว แกมาให้สามตัวเรา แต่แกจัดคนเดียวเข้านะครับเนาะเข้า วันนี้ก็ลุ้นกันต่อครับเนาะก็เลยขอสามตัวแกมาเผื่อ เอฟ ซี มีโชคด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเดิมบรรยากาศคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปผ่านห้องนนท์กับพี่สาวมาให้อาหารปลานะครับเนาะ มาปั่นจักรยานออกกำลังกายที่ สวนบางกระเจ้านะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ เหมือนทุกครั้งทุกคลิป ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ เพราะว่าบรรดาเซียนทั้งหลายอาจารย์ทั้งหลายให้แนวทางมาก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ก็ตัดสินใจลงทุนไม่ลงทุนก็เป็นของ เอฟ ซี นะครับเนาะไม่มีใครบังคับ เอฟ ซี ได้นะครับเนาะทุกอย่างอยู่ที่เรานะครับเนาะ บรรดาเซียนอาจารย์ให้แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็วิเคราะห์เอานะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างที่บอกนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะดูผลของงวดที่แล้วของพี่ชายใจดีนะครับให้มา งวดที่แล้วบนนะครับเนาะ พี่ชายใจดีแยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับเนาะ แยกให้ชัดเจนเลยบนล่าง บนนะครับ เด่นหกรองเจ็ดนะครับ เด่นหกรองเจ็ด จับคู่นะครับ ให้สี่คู่นะครับเนาะ บางงวดก็สามบางงวดก็สี่นะครับเนาะ มีหกห้าเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับ หกห้าเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์หกศูนย์ ก็รัฐบาลไทยเขาออกสามตัวบนแปดหกห้านะครับแล้วก็เต็มเต็มนะครับเนาะ เต็มเต็มเลยหกห้าไม่ต้องกลับเป็นตัวเน้นเลยนะครับเป็นตัวเน้นเลย แกเน้นให้หกห้ากับเจ็ดเก้านะครับเน้นให้สองคู่ หกห้าเจ็ดเก้าก็เข้าหกห้าเต็มเต็มเป็นตัวเน้นนะครับเนาะพี่ชายใจดีได้หลายแสนนะครับเนาะได้หลายแสนเลย ถามแกแล้ว แกทั้งวิ่งทั้ง ทั้งวิ่งทั้ง เขาเรียกอะไรเรียกจับคู่นะครับเนาะ เขาเรียกเรียกจับคู่แกได้หมดนะครับเนาะ สามตัวอีกต่างหากนะครับเนาะ พี่ชายใจดีกระเป๋าหนักครับเนาะ ถึงจับคู่แกไม่เข้าแต่ก็ได้วิ่งของแกแทบทุกงวดครับเนาะแทบทุกงวด นานๆหลุดทีนะครับเนาะ ส่วนล่างนะครับก็เด่นเจ็ดรองหกนะครับเนาะบนเด่นหกรองเจ็ด ล่างเด่นเจ็ดรองหกเป็นอย่างนี้มาสองงวดครับเนาะจำได้งวดนั้นก็ห้ากับศูนย์นะครับเนาะ วันนี้เด่นเจ็ดรองหกล่างหก ล่างก็ออกหกสามครับเนาะเข้าตัวรองครับเนาะเข้าตัวรอง จับคู่ให้เสียดายนะว่าจับคู่ให้ไม่เข้านะครับเนาะ ที่จับคู่เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ รัฐบาลไทยเขาออกสองตัวล่างหกสามนะครับ จะได้แทนแกครับเนาะ แต่แกได้วิ่งครับเนาะแต่แกได้ชุดบนพอสมควรมากครับเนาะเมื่อวานได้พูดคุยกับแกนะครับเนาะ พูดคุยกับแก เสียดายหกสามแกไม่เข้านะครับเนาะ ถ้าแกจับหกสามหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเต็มเต็มครับเนาะ เรียกวิ่งแม่นมากครับเนาะแม่นมากเรียกวิ่ง วันนี้ก็สรุปจดๆไว้นะครับแนวทางของ พี่ชายใจดีครับเนาะเลขแม่นมาก วันนี้บนนะครับแยกบนล่างให้ชัดเจนเหมือนเดิมครับเนาะ บนเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับ เด่นเก้ารองเจ็ด จับคู่นะครับสี่คู่เหมือนเดิมครับเนาะจับคู่ให้ สี่เก้าห้าเก้า สี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับทวนครั้งนะครับ บนเด่นเก้ารองเจ็ดจับคู่สี่เก้าห้าเก้า สี่เจ็ดห้าเจ็ด สี่คู่นี้เน้นไปที่สี่เก้าห้าเก้านะครับขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ สี่เก้าห้าเก้า ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดนะครับ ก็เจ็ดสี่เก้าเจ็ด เจ็ดสี่เก้า แปดสี่เก้า นะครับ แล้วก็เจ็ดห้าเก้า แปด ห้าเก้า นะครับเนาะ สี่คู่นี้ชอบหมดแกเน้นหมดครับเนาะเพราะว่าแกเน้นชุดสองตัวสี่เก้าห้าเก้าแกก็หลักร้อยมาใส่ข้างหน้าคือเจ็ดกับแปดนะครับเป็นหลักร้อยครับเนาะก็เป็นคู่ในชุดเน้นทั้งหมดครับเนาะชุดเน้นทั้งหมดเลย แล้วก็มาที่ล่างนะครับล่างเด่นห้ารองสี่นะครับ เด่นห้ารองสี่ จับคู่นะครับเนาะก็สองห้าศูนย์สี่ หนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับ สองห้า ศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่ สี่คู่นะครับเนาะสี่คู่ สี่คู่นี้ให้เน้นไปที่สองห้าศูนย์สี่สองคู่นะครับขีดเส้นใต้ให้สองห้ากับศูนย์สี่ ทางพี่ชัยใจดีงวดนี้ครับเนาะเลขสวยครับเนาะ เลขสวยมาก เป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับเนาะ สี่ศูนย์ก็ออกดีครับเนาะ ช่วงหนึ่งก็ออกดี ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของ พี่ชายใจดีเนาะรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่งกันยายนปีหกแปดนะครับ งวดนี้ออกตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะแล้วก็เป็นหวยสัญจรด้วยครับเนาะถ้าข้อมูลข้อมูลไม่ผิดพลาด สัญจรที่จังหวัดตราดนะครับเนาะก็ ลองดูนะครับเนาะก็บอกสัญจรต้องระวังก็ ลองดูนะครับเนาะก็ช่วยฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับเนาะ ขอให้สัญจรเป็นแค่ทางผ่านนะครับเนาะขอให้คนทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน ร่ำรวยๆนะครับเนาะใกล้ปีใหม่ครับเนาะใกล้ปีใหม่แล้วเร็วมากครับเนาะ เร็วมาก เดือนหน้าก็เป็นเดือนเก้าครับเนาะ อีกแค่สี่เดือนก็สิ้นปีหกแปดนะครับเนาะเร็วมาก อ่าท้ายคลิปก็ทุกคนถูกหวยรวยเงินครับเนาะใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินตั้งแต่ปีที่แล้วข้ามปีมายันปีนี้ก็ ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะงวดนี้ปลดล็อกให้ได้ ขอให้ได้คืนครับเนาะทั้งดอกทั้งต้นทบต้นทบดอกเลย งวดนี้คอยฝ่าสัญจรไปด้วยกันครับเนาะสัญจรคอยเป็นแค่ทางผ่านฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ